พวกเราว่า พวกเราพยากรณ์ชีวิตตัวเองได้ไหม ได้ไหม เข้าใจคำว่าพยากรณ์ไหม เข้าใจไหมจอย พยากรณ์ชีวิตเหมือนที่แต่ก่อนเราไปหาหมอดูนะ แต่ทีนี้เราดูชีวิตตัวเองได้ไหม ทำนายชีวิตตัวเองได้ไหม ได้ไหม
หนูว่าได้
หนูว่าได้แสดงว่าหนูยังไม่มั่นใจ ได้หรือไม่ได้
ได้
ทำไมถึงได้
ก็ถ้าเราปฏิบัติเราเพียรเราก็จะเห็น ตัวเองในปัจจุบันได้ค่ะ
ได้ไหมแม่ชีอ้อย ได้ยังไง
ก็ เห็นใน ตอนจะบอก
แล้วตอนนี้เป็นยังไง อยู่ภพไหน ให้ทำนายชีวิตตัวเองทุกวันทุกขณะ อย่าให้ใครมาพยากรณ์ชีวิตเรา เราต้องพยากรณ์ชีวิตตัวเองได้ ว่าตอนนี้แดนเกิดเราคืออะไร การเกิดเป็นไฉน อย่างเมื่อเช้าที่ส่งให้แม่ชีจอย การเกิดเป็นไฉน และการเกิดได้เพราะอะไร ในทุกขณะจิตปัจจุบัน ที่หลงเข้าไปยึดถืออะไร โดยไม่รู้จักการทำงานของจิตตสังขาร นั่นแหละคือการเกิดอยู่ในทุกขณะ ภพภูมิเกิดขึ้นแล้วไหม
เกิดแล้ว
เกิดขึ้นแล้ว ใครสร้าง
เรา
เราสร้าง เราสร้างเอง สร้างรอไว้ตัวเองอ่ะ ถูกไหม ภพภูมิเกิดขึ้นแล้ว หมอดูไร้ค่าไหม ใครจะพยากรณ์ใครได้ไหม ใครจะมาหลอกเราได้ไหม ต้องหาที่พึ่งผิดๆไหม
ไม่
ต้องให้ใครทำนายทายทักไหม
ไม่
ต้องให้แบบ ถ้าเรารู้แบบนี้ แม้ต่อพระพุทธเจ้ายืนอยู่ต่อหน้า ต้องให้ท่านทำนายทายทักไหม
ไม่
ไม่ต้องเลย ถูกไหม เพราะเราจะรู้เลยว่าเราอยู่ภพไหน นั้นบุคคลที่ยังเอาเรื่องของตนเองมาถามผู้อื่นอยู่ แสดงว่าบุคคลนั้นยัง ไม่เข้าใจตนเอง แต่ไม่ใช่ว่าบอกว่าถามไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อตกผลึกเข้าใจตรงนี้ ไม่จำเป็นต้องถามใครเลย ถูกไหม ว่าหนูพ้นทุกข์หรือยัง แล้วทำยังไงหนูถึงจะพ้นทุกข์ ดูตรงไหน ให้ดูตรงไหน ดูจิตปัจจุบัน ใช่ไหมล่ะ ถ้าหนูอยากพ้นทุกข์ หนูทำยังไงหนูถึงจะพ้นทุกข์ มันยึดถือไปยัง มีผู้ทุกข์ปรากฏขึ้นแล้วยัง
มีแล้ว
เมื่อมีการทำงานของจิตตสังขาร แล้วขาดสติปัญญาเข้าไปยึดถือกลายเป็นผู้ทุกข์ แล้วเอาผู้ทุกข์ออกแสวงหาความพ้นทุกข์ มันจะพ้นไหม
ไม่พ้น
มันต้องกลับมาที่ไหน กลับมาที่ผู้ทุกข์ถูกไหมกลับมารู้ทุกข์เนี่ยว่าทุกข์เพราะอะไรอ๋อทุกข์เพราะว่ามีผู้อยาก พ้นทุกข์ เมื่อมีผู้อยากพ้นทุกข์เป็นเหตุนั่นเป็นสมุทัยไหมเป็นสมุทัย เมื่อแจ้งในสมุทัยทุกข์จะปรากฏขึ้นไหม ไม่ เพราะรู้ทุกข์ถูกไหมเพราะรู้ว่าอะไรเป็นสมุทัยทุกข์เลยไม่ปรากฏขึ้น ใช่ไหมเพราะเหตุของการส่งจิตออกนอกคือ ทุกข์ นั่นคือสมุทัยถูกไหม การส่งจิตออกนอกเป็นสมุทัยผลของการส่งจิตออกนอกคือ ทุกข์ จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งคือเป็น มรรค ผลของการเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งคือ นิโรธนั่นคือการเจริญมรรค นั้นในทุกขณะจิตมีอยู่สี่อย่างเนาะจำไว้ที่คู่กันว่า มีสมุทัยกับ ทุกข์อันนี้เป็นสายไหน สายเกิดเนาะ แล้วก็บางขณะก็จะเป็นมรรคกับนิโรธอันนี้สายไหน สายดับถ้าจะบอกว่าสายเกิดเป็นสีดำได้ไหม สีดำ สายดับเป็นสีขาว ลองดูนะ ปกติคนทั่วไปเนี่ยข้างในจะเศร้าหมองจะดำมืดสนิทเพราะว่าอะไร เกิดตลอด ผู้รู้เขาจะเห็นว่าต่อให้ข้างนอกสดใสแต่ถ้ามีการยึดทำบุญแล้วยึดทำทำสมาธิแล้วยึดเป็นคนดีแล้วยึดข้างในก็จะเป็นสี เพราะมันมีการยึดถือเมื่อมีการยึดถือมันจะเป็นสีดำ แต่เมื่อไรที่มันเห็นว่าเป็นสมุทัยเป็นเหตุแห่งทุกข์เนาะนั่นคือเป็นมรรคแล้วด้วยนะณขณะนั้นที่เป็นมรรค จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเนาะ เป็นมรรคผลของมันคือ นิโรธ ถูกไหมเป็นสีอะไร สีขาวเพราะว่าอะไรถึงเป็นสีขาวมันไม่เก็บหมักดองอ่ะ มันไม่มีการจับเป็นก้อนเป็นแท่ง จิตตสังขารเกิดขึ้นร่วงไป จิตตสังขารเกิดขึ้นร่วงไป มีอะไรปรากฏไหม มีสีอะไรปรากฏไหม แต่เปรียบเป็นสีขาวนะจริงๆคือมันคือความว่างนั่นแหละถูกไหม ว่างโดยไม่รู้อยู่แค่นั้นเองนั้นผู้รู้เวลาเขาฝึกมากๆผู้รู้ย่อมเห็นว่าผู้หลงเป็นยังไง เห็นข้างในของผู้หลงอ่ะเพราะผู้รู้จริงๆมันไม่ได้รู้อยู่ที่ตัวเองมันเป็นธรรมชาติรู้เต็มโลกธาตุในจักรวาลเนี่ย เป็นรู้อ่ะพื้นฐานของจักรวาลนี่คือรู้อ่ะ และสังขารทั้งหลายเกิดดับอยู่ในรู้น่ะ มันไม่ใช่ว่าในใจในร่างกายนี้นะ รู้จริงๆมันกว้างกว้างกว้างเป็นจักรวาลออกไปอ่ะ มันทั่วจักรวาลอยู่ในทุกสิ่งอยู่ในนี้ก็ได้ อยู่ในนี้ก็ได้ท่านรู้อะนะ อยู่ทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยนั้นรู้จะรู้รอบในกองสังขารคือรู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เชื่อไหมว่า เมื่อไหร่ที่เป็นธาตุรู้ว่าโลกทั้งใบจะเกิดดับอยู่ในธาตุรู้หรือในใจที่ว่างเปล่า นั้นถ้าจะเรียกว่า มันไม่มีใครเข้าถึงนะแต่ต้องใช้คำว่าผู้ที่เข้าถึงผู้ที่พบธาตุรู้ ย่อมรู้ย่อมเห็นไหม เห็นมันไม่ใช่เป็นเรื่องแปลก มันไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติหรือมันไม่ใช่เป็นเรื่องวิเศษเพราะสิ่งทั้งหลายเกิดดับอยู่ใน ใจที่ว่างเปล่าหรือในรู้ใช่ไหมเออนั่นแหละ ทีนี้ให้เราตรวจสอบตัวเอง อย่างที่ถามว่าเราพยากรณ์ตัวเองได้ไหมรู้แล้วนะเราพยากรณ์ตัวเองได้ ภพเล็กภพน้อยภพใหญ่เราสร้างเองเนาะในทุกขณะ ถูกไหม กรรมในอดีตที่เคยทำส่งผลในขณะปัจจุบันใช่ไหม เหตุที่สร้างดีแล้วในปัจจุบันคืออนาคตใช่ไหม ถ้าปัจจุบันไม่ยึดมั่นถือมั่น ในอนาคตต้องถามหาทางพ้นทุกข์ไหม ย่อมหวั่นไหวไหมว่าจิตจะไปเกิดที่ไหนในแดนใด หวั่นไหวไหม จะผาสุกไหมผาสุกสงบร่มเย็นไหม แต่ถ้าไม่มีปัจจุบัน พยายามจะสร้างอนาคต ให้สดใสให้งดงาม เอาตัวเราไปศึกษาหรือวิ่งออกไปข้างนอกเพื่อสร้างอนาคตและหวังว่าการสร้างอย่างนั้นจะทำให้ชีวิตตัวเองผาสุกแต่มันเป็นเหตุแห่งทุกข์อยู่ไหม มันเป็นสมุทัยอยู่ไหมถามว่ามันจะผาสุกได้ไหม เป็นไปไม่ได้เลยมันย้อนแย้งกัน ถ้าปัจจุบันยังหลงสังขารอยู่เป็นไปไม่ได้ที่ อนาคตจะผาสุก ใช่ไหม เอาดีๆนะแต่ถ้าปัจจุบันไม่หลงสังขารไม่หลงยึดมั่นถือมั่นอะไรให้เป็นทุกข์ต้องถามหาความผาสุกไหมต้องการอะไรจากใครไหม ต้องไปสร้างอะไรไว้ข้างนอกอีกไหม ต้องมีอะไรต้องทำอีกไหมไม่มีนี่คืองานหลักของพวกเราแจ่มแจ้งไหม ชัดเจนไหม พยายามให้พวกเราแจ่มแจ้งชัดเจนในตัวเราเองเนี่ยแหละเป็นสักขีพยานในตัวเราเองให้ได้ ธรรมะของพุทธองค์คือต้องเป็นพยานในตนเองใครจะหลอกเราได้ไหม ไม่ใช่แม่ครูเดินไปบอกว่า แม่ชีแววโสดาบันแล้วนะแม่ชีนกอนาคามีแล้วนะแม่ชีจอย พ้นทุกข์แล้วนะ มันใช่ไหม ไม่มีใครพยากรณ์ใครได้ ใช่ไหม ตัวเราเองพยากรณ์เราได้ไหม ได้ ใช่ไหมล่ะ อย่างเมื่อกี้ถามแม่ชีอ้อยว่าอ่ะพยากรณ์ตัวเองได้แล้วตอนนี้อยู่ภพไหน หลายภพเลย ถูกไหมมันสลับกันในทุกขณะจิต จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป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  วันหนึ่งอะไม่ต้องวันหนึ่งอะเอาแค่ สิบนาทีอ่ะห้านาทีเนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่ล้านล้านดวงแล้วนะ ถูกไหมแต่ทันตอนไหนก็คือตอนนั้นนั่นแหละ ไม่ต้องกังวลแค่ทันตอนไหนก็คือตอนนั้นเพราะว่าเมื่อไหร่ที่รู้ว่าในขณะจิตนั้นที่ทันน่ะเห็นแล้วว่าภพอะไรมันเกิดขึ้นเห็นแล้วอะไรเป็นสมุทัยเมื่อเห็นแล้วรู้แล้วเนี่ยเห็นว่าอันนี้เป็นจิตส่งออกนอกแล้วเนี่ยมันก็กลับกลายมาเป็นมรรคถูกไหมแต่ถ้าไม่รู้ไม่เห็นอยู่ๆไม่รู้ไม่เห็นว่า อะไรเป็นสมุทัย อะไรเป็นทุกข์อะไรเป็นมรรคอะไรเป็นนิโรธแล้วศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจแต่ในขณะจิตนี้ไม่รู้สี่อย่างนี้เลยคือไม่รู้อริยสัจสี่ แล้วจะเอาตัวเองพ้นทุกข์ได้ไหม ตอนนี้มันบ้า ฆราวาสบรรลุธรรมกันมั่วซั่วไปหมด มันไม่เคยเห็นวาระจิตตัวเองเลยอะในทุกขณะนะ มันจะพ้นทุกข์ได้ไหม ลัทธิอย่างนี้มีมากขึ้นเรื่อยๆมันเป็นความว่าง เข้าใจลัทธิว่างไหมมันมโนขึ้นเองอะมโนความว่างขึ้นเองว่าพ้นทุกข์ เอาความเข้าใจในขันธ์ห้ามาพ้นทุกข์ เดี๋ยวอีกหน่อยจะเอออีกหน่อยจะทุกข์หนักเพราะเขายังไม่รู้เลยอะไรเป็นสมุทัยถูกไหม ได้ถอดถอนไหม ได้ได้เห็นความยึดมั่นถือมั่นไหมได้เห็นทุกข์ได้เห็นโทษไหม ได้แจ่มแจ้งในอริยสัจสี่ไหม ไม่ ไม่ได้แจ่มแจ้งในอริยสัจสี่เลย ที่พูดเนี่ยคือเห็นเยอะแล้วสงสาร มันไม่ได้แจ่มแจ้งในอริยสัจสี่เลยถูกไหม นี่แหละแจ่มแจ้งปัญญาญาณเกิดขึ้นไหมปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราไหมแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราไหม เกิดไหม เกิดญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราไหม ใครจะหลอกเราได้ไหม ไม่ได้ มันต้องเป็นอย่างนี้นะ มรรคที่ไม่มีผู้เดินทางต้องเป็นอย่างนี้เมื่อไรที่มีผู้เดินทางก็รู้ว่าเป็นสมุทัยใช่ไหม เมื่อเป็นสมุทัยผลของมันเป็นทุกข์เป็นสีอะไร สีดำแล้ว ใช่ไหม มีภพมีแดนเกิดที่สร้างไว้แล้วนะ แต่เมื่อไรจิตเห็นจิตยังแจ่มแจ้งกลับมารู้ตัวเรา เป็นนิโรธเป็นสีขาวแล้วนะ ใช่ไหม ใช่ไหมเปรียบสีเฉยๆนะเป็นสีขาวแล้วจริงๆไอ้สีนั้นไม่มีสีเพราะมันตกล่วงตกล่วงตกล่วง มันได้แต่รู้ถูกไหมว่ามีสิ่งเกิดดับอยู่ในใจที่ว่างเปล่า เนี่ยมรรคเกิดขึ้นในทุกขณะจิตไหม อริยสัจสี่เกิดขึ้นกับเราแล้วในทุกขณะจิตไหม เกิดแต่เราไม่ดูมัน ใช่ไหมหนทางอยู่ในนี้ไหม อยู่ในนี้ ใช่ไหมล่ะมันมีแค่สี่ตัวน่ะ แล้วครูพูดถูกไหมเนี่ย วันวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงมีสี่ตัว จะเป็นสมุทัยผลที่เกิดทุกข์หรือจะเป็นจิตเห็นจิตแจ่มแจ้งแจ้งผลของมันคือนิโรธถูกไหม แต่ถ้าเราส่งจิตออกนอก เราจะไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยหรือเราขาดสติปัญญาเราจะไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยหรือเราอยู่กับความว่างโอ้สบายเฉยเงียบว่าง ไม่มีอะไรเลย ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเลยแต่ไม่เห็นอะไรเลย อันนี้มันละที่ว่างโอ้โหตัวเราไม่มีเลยไม่มีตัวเราอยู่เลยแต่ไม่เห็นตัวเองอะ มันเอาเราไปว่างแต่มันไม่ว่างจากตัวเรา มันยังมีผู้ทุกข์อยู่เต็มเต็มเลยเข้าใจไหม มันยังไม่ได้ถอดถอนมันยังไม่ได้เจริญมันยังไม่ได้ใช้เครื่องมือ มันยังไม่ได้บ่มเพาะมันยังไม่ได้สร้างบารมีเลยอะนะตรงนี้นะ ไม่เห็นแจ้งอย่างเนี้ย ตรงกับที่พระองค์สอนไหม พ้นทุกข์ด้วยการรู้ อริยสัจสี่ เป็นสติปัฏฐานสี่ไหมเป็นอิทธิบาทสี่ไหมเป็นโพชฌงค์เจ็ดไหมเป็นสัมมาประธานสี่ไหมเป็นอริยมรรคมีองค์แปดไหม โพธิปัจจยธรรมสามสิบเจ็ดอยู่ในนี้ไหม นี่ไม่ได้พูดถึงภายนอกเลยนะวิเศษไหม วิเศษไหม เห็นไหมว่าทุกข์เกิดที่ไหนก็คือดับที่นั่น เมื่อรู้เหตุแห่งทุกข์ถูกไหม ทุกข์เกิดในใจ ถูกไหมมันเกิดดับอยู่ในใจและสิ่งที่เกิดดับอยู่ในใจก็คือเป็นการทำงานของขันธ์ห้า เมื่อเรารู้จักกระบวนการการทำงานของขันธ์ห้า ไม่ได้เข้าไปยึดถือเห็นการทำงานว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นเองมันเป็นของมันอย่างนั้นแหละไม่มีผู้ใดเข้าไปยึดถือหรือครอบครองขันธ์ทั้งห้าไม่ไหลตามไม่อิงตาม ไม่ตามสังขาร รู้แล้วไม่ตามรู้แล้วไม่ไหล นั่นแหละวิสังขารแต่ถ้ารู้แล้วไหลรู้แล้วตาม รู้นั้นยังเป็นรู้ที่มีตัวเราเป็นผู้รู้คือสังขาร รู้แล้วต้องไม่ไหลรู้แล้วต้องไม่ตาม ถ้ารู้แล้วตามนั่นคือมีตัวเราเป็นผู้รู้ เพราะถ้ารู้แล้วตามปุ๊บก็มีตัวเรามาเป็นผู้รู้คือพูดพากอีกถูกไหม รู้อะไรแล้วมาพูดมาพากรู้อะไรแล้วมาพูดมาพาก ยากไหม ไม่ยากเลยนะ ถ้าเข้าใจเส้นทางไม่ยากเลยนะถูกไหม เป็นที่มาของคำว่าตัวตัวละ เข้าใจตัวตัวไหมไม่เกี่ยวกับคนอื่นแล้วนะ ไม่โยนกรรมให้คนอื่นแล้วนะไม่ก่อกรรมเพิ่มแล้วนะหมดญาติหมดพี่หมดน้องหมดยัง หมด ใช่ไหมปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราไหมเกิดมีผู้รู้มาชี้ให้เกิดปัญญาถูกไหมปัญญาเกิดแล้วเป็นปัญญาเบื้องต้น ทีนี้เราต้องใช้ปัญญาที่มีพอกพูนถูกไหมในการรู้แจ้งเห็นแจ้งทำในขณะ ปัจจุบัน อดีตคือธรรมเมาอนาคตพธรรมเมาปัจจุบันไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรให้เป็นทุกข์นั่นแหละคือธรรมแท้ รู้ปัจจุบันละปัจจุบันรู้ปัจจุบันละปัจจุบัน รู้ละละรู้ละละปัจจุบันจนไม่มีปัจจุบันเป็นที่ตั้งที่หมายเหลือแต่การทำงานของธาตุขันธ์ ตามปกติ นี่แหละเขาต้องเรียนรอบสามอาการสิบสองเรียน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 ที่ไหน ตัวเรา เขามีอยู่ในตัวเรา ใช่ไหม ถ้าเราไม่เรียนตัวเราสงสัยไหมสงสัยตลอด ใช่ไหมเพราะมันไม่ได้แจ่มแจ้งในอริยสัจสี่ มันไม่ได้แจ่มแจ้งในสภาพทุกข์เห็นไหมถ้าเอาตัวเราไปแสวงหาความพ้นทุกข์นั่นเท่ากับไม่รู้เหตุที่มันเป็น สมุทัย ไม่รู้จักว่าผู้แสวงหานั้นไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงเป็นแค่กิริยาแต่เมื่อไหร่เห็นผู้แสวงหาเป็นแค่กิริยาทุกข์ดับไหม มีผู้ดับมันไหม ดับเพราะว่าจิตเห็นจิตยังแจ่มแจ้งผลของมันคือ นิโรธ พ้นทุกข์ได้เดี๋ยวนี้ไหมในทุกขณะไหมและสร้างภพได้ในทุกขณะไหมสามสิบเอ็ดภพภูมิอยู่ในขณะจิตเราถูกไหม มันไม่ได้หมายความว่าเราตายไป เราเกิดตอนนี้แล้วเราตายไปค่อยไปเกิดนั่นไม่ใช่ นั่นไม่ใช่ความรู้อันแจ่มแจ้งของผู้เดินทางแห่งความสิ้นทุกข์ แต่เป็น ความรู้ของผู้หลง เพราะมีตัวเราอยู่ใน ทุกขณะ แต่เมื่อไรเข้าสู่เส้นทางของอริยมรรค ปฏิบัติถูกทางแล้วจริงๆจะต้องเห็นแจ่มแจ้งอย่างนี้เพียงประการเดียวเท่านั้น ถึงจะพ้นทุกข์ได้ วันนี้ที่มาพูดตอกย้ำเส้นทางอ่ะให้พวกเรามั่นใจว่ามันอยู่ในนี้หมดเลย มันไม่อยู่ที่ไหน ไม่มีใครทำร้ายเราได้และก็ไม่มีใครไอ้อีหน้าไหนที่ห้ามเรานิพพานได้ใจนี้ปรุงแต่งขึ้นมาล้วนๆเลยเกี่ยวกับใครไหม ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น อันนั้นมันหลงโลก หลงการปรุงแต่งหลงไปไกลยัง มันไม่เป็นขณะจิตแล้วนะมันมีโลกข้างนอกจริงแล้วแล้วมันออกไปทำกระตามโลกข้างนอกจริงถูกไหม ดูความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาใช่ไหมแต่เมื่อเห็นสภาพทุกข์มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไหม มีเราไหม ไม่มีมีแต่การทำงานของขันธ์ห้า มีแต่การทำงานของจิตตสังขารที่เกิดเองดับเองอยู่ในใจที่ว่างเปล่า ผู้ใดเห็นแจ่มแจ้งอย่างเงี้ย โอ้ไม่พลาดแล้วนะ ไม่พลาดนิพพานแล้วนะเป็นผู้ตกกระแสแล้วนะ ย่อมราดเอียงไหลเอียงเทเอียงไปสู่พระนิพพาน ใช่ไหมนิพพานมาเองไหม ที่แม่ครูบอกว่าเมื่อไรจิตเห็นจิตยังแจ่มแจ้งไม่ต้องทำอะไรนิพพานมาเอง นิพพานคืออะไรอ่ะความสงบร่มเย็นหรือความดับเย็น ความดับเย็นไม่ใช่เมืองที่เราจะไปถึงหรือไม่ใช่ข้างหน้าที่เราต้องไป แต่เป็นเพราะ มันดับความเห็นผิด มันดับเย็นอ่ะ มันไม่เร่าร้อน ที่มันไม่เร่าร้อนก็คือมันหมดเหตุของผู้ทุกข์ในขณะปัจจุบัน เห็นไหมว่ามันหมดความเห็นผิด จึงใช้ชื่อว่าผู้หมดความเห็นผิดผู้ไม่มีความเห็นผิดผู้สิ้นความยึดถือคือพ้นทุกข์หรือ นิพพานใช่ไหม เข้าใจคำว่านิพพานให้ถูกต้องแล้วใช่ไหมเออ แต่ก่อนเราเข้าใจว่าเราต้องปฏิบัติปฏิบัติและตัวเราต้องสิ้นทุกข์สิ้นกิเลสสิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะสิ้นอะไรก็แล้วไปตามสิ่งที่เราเรียนมา เราโดนย้อมจิตอยู่ตลอดแต่เราไม่เคยย้อมจิตตัวเองเข้ามา เมื่อรู้แล้ว เมื่อเข้าใจแล้วจงพอกพูนธรรมนั้นไว้ และทำเหตุแห่งธรรมนั้นให้เจริญมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตราบลมหายใจสุดท้ายของพวกเรา นั่นแหละ มันจะอยู่ในเส้นทางเอง สาธุ